ลัคนาราศีเมถุนเจาะลึกการเงินเดือนพฤษภาคมมี ยี่สิบสาม วันการเงินถาโถมรวยระเบิดจะเป็นวันไหนไปรับชมกันได้เลย สวัสดีครับชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านครับหลังจากคลิปรายเดือนครับอันเนี้ยเราก็จะมาเจาะลึกนะครับการเงินในเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าที่อาจารย์ได้ทำคลิปไปเนี่ยการเงินเหมือนกันเลยนะแต่เป็นของเดือนกุมภาพันธ์ชาวมิถุนเนี่ย มีคอมเมนต์มาว่าแม่นมากค่ะอาจารย์ก็แสดงว่าวันเวลาที่ผมให้ไปอ่ะมันใช้ได้จริงไงครับเพราะฉะนั้นถ้าใครมาฟังผมเชื่อมั่นไปอย่างยิ่งว่าถ้าเอาไปลงมือทำต่อมีเกณฑ์สำเร็จได้เช่นและอีกท่านหนึ่งก็บอกว่าก็สมหวังในการเสี่ยงโชคค่ะเห็นไหมเสี่ยงโชคลงทุนติดต่องานคุยกับลูกค้านะครับหรือไปลงมือทำอะไรบางอย่างที่เป็นผลดีกับเรานะครับที่มันถูกกฎหมายเนี่ยไปทำได้เลยนะครับอ่าแล้วก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่นี้เลยครับวันที่หนึ่งพฤษภาคม เจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีครับเป็นเวลาเริ่มงานพอดีนะครับถึงวันที่สามเดือนพฤษภาคม สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับ มาดูกันนะครับทำไมต้องเป็นดาวจันทร์ก็ดาวจันทร์เป็นดาวการเงินของชาวมิถุนครับนี่ไงเราก็มาดูกันว่าวันไหนที่พระจันทร์เดินดีนั่นแหละ อยู่ในมุมดีๆก็คือเราก็จะได้อย่างเช่นที่บอกเนี่ยหนึ่งถึงสามพฤษภาเงินทับตัวเงินหล่นทับรับเต็มๆถ้าดาวการเงินของท่านเดิมเด่นเช่นเป็นอุดเป็นราชาโชคเป็นมหาจักรเป็นเกษตราธิบดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะได้เยอะอ่านะมากน้อยขึ้นอยู่กับพื้นดวงแต่บอกได้ว่าวันนี้แหละดีนะครับตั้งใจลงมือทำนะถ้าเสี่ยงโชคก็เลขที่เกี่ยวกับตัวเราก็จะออกเลขใกล้ตัวนะครับหรือถ้าจะทำอะไรเนี่ยจะได้จากตัวเองเป็นหลักเพราะเงินอยู่กับตัวเพราะฉะนั้นถ้าขยันก็จะได้เยอะหรือดาวจันทร์ไปอยู่บ้านดาวพุธก็ต้องได้จากการพูดการขายเจรจาติดต่อสื่อสารค้าขายไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้เลยนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นวันที่สามเดือนพฤษภาคมต่อเนื่องกันเลยครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีถึงวันที่ห้าเดือนพฤษภาคม สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีก็อีกสองวันครึ่งนะครับ อันนี้พระจันทร์อยู่ในภพกระดุมพระกระดุมพระแปลว่าทรัพย์สินเงินทองรายได้ครับ และมีตำแหน่งเกษตราธิบดีที่หมายถึงความมั่นคงครับ ก็มีเงินเข้าอย่างมั่นคงเงินเข้าตลอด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 อะไรอย่างนี้เลยเอาเวเอาเวเอาเวนะครับ และพระจันทร์เนี่ยต้องทำยังไงถึงจะได้รู้ไหมครับ service บริการยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่น่าบูดหน้าเบี้ยวไม่น่างอนะครับรับได้กับทุกอย่างเออเหมือนพระจันทร์ที่เราเห็นอยู่ของจริงนี่แหละทำไมมีหลุมเยอะก็คือมีอุกกาบาตมาชนไงเห็นไหมแต่พระจันทร์ก็ยังอยู่ได้เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะบอกว่าถ้าท่านอยากได้เงินเยอะๆท่านต้องอดทน นะครับโดนอะไรก็ไม่สะทกสะท้านยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ตลอดเวลาหรือตามใจลูกค้าได้คุณจะประสบความสำเร็จเงินเข้าอย่างแน่นอน สามถึงห้า พฤษภาคมนี้นะครับอ่าและอันนี้ก็ขออนุญาตมาดูรีวิวที่มาดูกับอาจารย์เกตเทวานะครับก็คือดูแล้วประทับใจมากทักมาก่อนเลยตามที่ชีวิตเป็นอยู่แบบปัจจุบันแม่นมากและแม่นเวอร์เลยนะครับแถมยังให้คำแนะนำดีอีกเยอะที่เป็นมาดูคนอื่นจะรีบแต่อาจารย์ไม่รีบประทับใจสุดๆเลยค่ะขอบคุณอาจารย์มากค่ะก็ผมก็ไม่รีบเพราะผม full time ดูดวงอะครับนะเพราะฉะนั้นก็ เต็มๆเลยแล้วก็ขอบคุณอาจารย์มากค่ะตอบได้ละเอียดใจดีตอบคำถามใส่ใจในรายละเอียดตามดวงเหมือนช่วยหาเข็มทิศให้กับเราประกอบการตัดสินใจได้แม่นได้ดีและแม่นตอบได้ทุกคำถามจริงๆค่ะคุ้มค่ามากๆสุดยอดเห็นไหมครับเพราะนั้นถ้าใครอยากดูจริงๆนะครับเพราะที่ท้ายนี่เป็นแค่ดาวจรแค่ดาวดวงเดียวนะ add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าแล้วก็จองมาได้เลยนะครับ ต่อมาครับก็จะเว้นไว้ช่วงหนึ่งนะเป็นวันที่แปดพฤษภาคมตีหนึ่งยี่สิบหกนาทีเพราะนั้นใครอยู่เมืองนอกเมืองนอกไป invert เวลาได้นะครับสิบถึงวันที่สิบพฤษภาคม สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับ สองวันครึ่งเหมือนกันอยู่ในเรือนพันธุและดีอย่างไรครับพระจันทร์ดวงนี้มีตำแหน่งราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองโอ้โหเงินทองไหลมาเทมาเงินมาเองมาเรื่อยๆเลยนะครับ พบพันธุอีกก็ไปเกี่ยวข้องกับบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์หรือไปเจรจาติดต่อค้าขายไปอยู่ในบ้านดาวพุธอย่างเงี้ย ไลฟ์สดนี่ก็แปลว่าเป็นวันที่ดีแหละเหมาะกับการทำหรืออิงกับผู้ชายเยอะๆหน่อยเพราะผู้ชายมีเกณฑ์จะให้โชคให้ลาภให้เงินให้ทองหรือเลขบ้านเลขรถออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไปวางแผนหรือไปทำได้เลยเยอะๆนะครับในช่วงแปดถึงสิบนะครับ อ่าแล้วก็รีวิวอีกเสียงค่ะอาจารย์ดูละเอียดแบบไม่รีบดูจนหนูไม่มีอะไรจะถามอาจารย์ยังอ่านดวงไม่หยุดเลยนะครับก็แน่นอนครับจัดเต็มแล้วก็ขอบคุณอาจารย์เกตมากค่ะเหมือนได้ปรึกษาดวงชะตาไปที่ทางไหนดีอ่านตามดาวยังกับรู้จักเรามาก่อนเลยแม่นนะคะแล้วก็ปรึกษาดีไม่เร่งไม่รีบเกินไปเห็นไหมถ้าใครอยากได้ละเอียดละเอียดเนื้อเนื้อเน้นๆจองมาได้ at sign เกตเทวาหกห้านะครับ ต่อมาครับก็ต้องเป็นวันที่นี้เลยนะครับก็เว้นไปช่วงหนึ่งเหมือนกันเป็นวันที่สิบห้าแล้วครับสิบห้าเดือนห้า สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึงสิบเจ็ดเดือนห้า สิบเก้านาฬิกาห้าสิบสามนาทีครับอันนี้พระจันทร์การเงินอยู่ในภพปัตตนิปัตตนิแปลว่าเล็งลัคนาเล็งเงินอยู่ตรงหน้าคว้าได้คว้าเอาอ่ะก็จะเป็นมุมที่ดีอีกมุมหนึ่งแต่ไปสัมพันธ์กับคนรักคู่ครองหุ้นส่วนลูกค้า partner ถ้ามองเป็นลูกค้าก็จะได้เยอะไงก็ไปติดต่อลูกค้าเยอะๆนัดคุยนัดเจรจาอะไรอย่างเงี้ยหรือเสี่ยงโชคก็ซื้อกับเพศตรงข้ามหรือแฟนบอกเลขแล้วไปซื้อแล้วถูกอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ก็จะมีมุมแต่ผมดูแล้วมุมดีแต่ บอกอย่างนี้นะครับว่าพระจันทร์การเงินเราอยู่ในบ้านดาวพฤหัสพฤหัสก็เลยต้องต้องมีความรู้นะต้องนิ่งๆต้องดูสุขุมดูเป็นผู้ใหญ่ อ่าไม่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 ลุกลี้ลุกลนเนี่ยอ่าต้องบอกอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวจะได้ได้เงินได้ทองหรือถ้ามีความรู้เยอะก็จะได้เปรียบเนี่ยเห็นไหมแต่ละวันแต่ละเวลามันใช้เทคนิคไม่เหมือนกันนะครับตรงนี้แต่ก็มีสิทธิ์ได้แน่นอนนะครับเพราะเล็งลัคนาเราเลยนะ ท่านนี้ก็บอกว่าชอบ energy อาจารย์มากค่ะฟังแล้วตื่นเต้นมีพลังดีจังเลยเคยดูดวงอาจารย์ไปรอบหนึ่งก็แม่นมากอันนี้ก็ชอบสไตล์การดูดวงของอาจารย์มากค่ะดูได้ละเอียดแม่นยำดูย้อนหลังก็รู้ลึกรู้จริงและแถมได้พลังงานดีๆจากอาจารย์ไปปรับใช้กับชีวิตดูแล้วก็คุ้มค่าจริงๆค่ะขอบคุณค่ะเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากดูแล้วคุ้มค่านะเพราะว่าค่าครูบอกได้เลย เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นแต่คำว่าคุ้มค่าเขาต้องได้ดีมากกว่านี้นะครับก็จองมาได้นะครับ อ่าต่อมาครับ พระจันทร์เด่นวันที่ยี่สิบเดือนพฤษภาตีสองห้าสิบหกนะครับอ่าเพราะฉะนั้นใครทำงานกลางคืนเข้าไปที่ยี่สิบไปแล้วโอ้โหลุยได้เลยนะครับมาคึกคักแน่ถึงวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคม เจ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาทีก็ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเต็มๆนะครับยี่สิบสองก็แค่ช่วงเช้านะครับอันนี้ดาวจันทร์การเงินอยู่ในภพสุภะครับสุภะแปลว่าความสุขความสำเร็จความเจริญตั้งเป้าหมายลงมือทำ นะดาวจันทร์อยู่ในบ้านพระราหูอีกก็แสดงว่าต้องไปทำอะไรผ่านออนไลน์ทำการต่างประเทศหรือจะ ลงทุนจะขยับขยายอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นอะไรกันที่ดีนะครับเนี่ยเห็นไหมก็ทำไป เนี่ยก็จะเป็นอีกวันหนึ่งที่ได้ตังค์ได้เงินนะครับ อ่า ต่อมาครับ อันนี้ครับ ยี่สิบสองพฤษภาคมไปแล้ว เจ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีถึงยี่สิบสี่พฤษภาคม สิบนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีครับ แม่อันนี้ครับดาวจันทร์อยู่ในเรือนกัมมะก็จะได้จากการทำงานไปลุยในงานเนี่ยถึงที่บอกว่านัดลูกค้ามีเกณฑ์จะปิดจ็อบปิดดีลปิดการขายได้ ทำงานด้าน investor นักลงทุนก็ลงทุนได้เลยนะครับเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยบอกเลยให้ไปขยันให้รีบจะดีนะครับแล้วที่สำคัญพระจันทร์ได้ตำแหน่งเทวีโชคครับนาลีอุปถัมภ์อิงกับผู้หญิงเยอะๆดิวกับผู้หญิงเยอะๆหรือทำตัวอ่อนน้อมถ่อมตนเหมือนผู้หญิงก็ได้ทำตัว soft ๆอย่าไปแรงเยอะอะไรแบบเนี้ย ก็นี่ครับ วันที่หนึ่งกับสิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาถูกใต้ดินเลขท้ายลอตเตอรี่สองงวดซ้อนซื้อตามความฝันแฟนนาลีอุปถัมภ์ ขอบคุณครับอาจารย์เกตเทวาชัดเจนไหมท่านนี้ก็ เอาตามที่ผมให้ไปเล่นแล้วถูกไงก็เหมือนช่วงที่ผมบอกว่ายี่สิบสองถึงยี่สิบสี่พฤษภาเป็นไงเสี่ยงโชคก็ซื้อกับผู้หญิงหรือเอาเลขจากความฝันแฟนถ้าแฟนเราเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย เออเห็นไหมก็ไปใช้เลขก็สัมพันธ์กับงานก็ได้หรือแฟนบอกเลขแล้วไปซื้อก็ได้ก็ได้หมดนะครับนะเพราะนั้นถ้าอยากดูก็ add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้านะ หรือผมจะให้ไปออกอีเวนต์ออกบูธอะไรอย่างนี้ได้หมดเพราะที่ผ่านมาก็ไปออกกับอีซูซุตอนแรกก็บรรยายและใครที่สั่งรถก็ได้ดูดวงส่วนตัวโอ้โหเรียกว่าวันนั้นนี่ทำยอดขายได้ไปหลายสิบล้านเลยเพราะขายได้หลายสิบคันเลยนะครับอ่าเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการท่านใดสนใจก็จองมานะแล้วก็บอกว่าอ่าสนใจให้ไปออกอีเวนต์นะครับ ต่อมาครับ ก็จะเป็นวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคม เจ็ดนาฬิกาสี่สิบสามไปแล้วถึงยี่สิบสี่พฤษภาคม สิบนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีครับ โอ้โหอันนี้เด่นสุดๆครับเพราะพระจันทร์การเงินอยู่ในเรือนลาภะได้โชคได้ลาภได้เงินได้ทองนะครับแถมยังมีตำแหน่งด้วยนะมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงช่างโลดโผนหนักหนาหน้าย่ำเกงยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจแปลว่าไปโลดโผนไปขยันไปทุ่มเทสุดลิ่มทิ่มประตูสุดกำลังเลยได้มาเป็นกอบเป็นกำแน่นอนนะครับตรงจุดนี้หรือเสี่ยงโชคก็มีมุมที่จะถูกเลขที่เกี่ยวกับตัวเราหรือตอนนั้นเลขอะไรมาเล่นอะไรไปก็มีเกณฑ์ที่จะได้ถ้าได้ก็ได้เยอะเพราะมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่ไงคำว่าใหญ่ก็คือเยอะนั่นเองนะครับอ่าและท่านนี้ครับที่ผมทำคลิปไปมีกด Super Thanks มาให้ด้วยนะหนึ่งร้อยบาทก็ต้องขอบคุณมากๆหรือใครที่อยากจะให้ Super Thanks อาจารย์เกตเทวาก็ได้เลยตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันได้หมดเลยนะครับแล้วทำไมถึงได้ให้ก็ผมลงคลิปไปแล้วว่า คลิปนั้นให้เล่นเลขอายุปรากฏว่าเลขอายุออกก็ได้ลอตเตอรี่มาสองใบก็ได้ตังค์ไงเนี่ยเหมือนกันอันนี้ก็เลขที่เกี่ยวกับตัวเราจะเป็นเลขอายุเลขวันเกิดเลขเบอร์โทรอะไรอย่างเงี้ยก็ได้หมดนะครับนะก็ยินดีด้วยนะครับนะเก่งวันนี้ได้เลยนะครับแหมแล้วยังไม่จบนะครับยังมีอีกนะครับตรงนี้ก็คือ วันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคม สิบหกนาฬิกาถึงสามสิบพฤษภาคม สิบเก้านาฬิกาสามสิบหกนาทีครับ อันนี้วนกลับมาอีกรอบนึงเลยไหมดาวการเงินทับตัวอีกแล้วได้เงินได้ทองจากตัวเองก็ลุยทำได้เลยนะครับแล้วท่านนี้ก็รีวิวให้ว่าสวัสดีค่ะเปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกวันนี้แฟนโอนเงินก้อนใหญ่มาให้เลยค่ะก็คือใครที่ดูกับผมเนี่ยนอกจากจะได้รู้ดวงรู้ดาวแล้วเนี่ยยังจะได้เลขมงคลสีมงคลอีกพอไปใช้เลขตามที่บอกการเงิน มันจะวิ่งเข้าหาเราได้มากขึ้นเหมือนท่านนี้เพราะนั้นถ้าใครอยากได้ดีๆแบบนี้จองมาได้เลยครับ แอดไลน์ แอด สายเกตเทวาหกห้านะครับ อ่าแล้วก็สุดท้ายท้ายสุดแล้วนะครับ สามสิบพฤษภาครับทุ่มสามสิบเจ็ดนาทีถึงวันที่สองมิถุนายนเลยนะข้ามเดือนเลยตีหนึ่งสองนาทีครับเพราะอะไรเพราะพระจันทร์เป็นเกษตราธิบดีเดือนการเงินก็ไปลงมือทำก็จะได้เงินได้ทองอีกนะครับตรงจุดนี้ service เยอะๆอ่ายิ้มเยอะๆเดี๋ยวจะได้เยอะนะครับแล้วก็ท่านนี้อีกครั้งก็ ย้อนมาดูคือแม่นมากนะครับก็แปลว่า นั่นแหละคือมาดูของเก่าไงเนี่ยผมก็ทำคลิปการเงินเดือนเมษาชาวมิถุนเห็นไหมก็ปรากฏว่าเขามาย้อนดูของมีนามกราปรากฏตรงไงก็ได้ตังค์อ่าเพราะนั้นก็มาดูกับผมได้อีกเพราะนั้นถ้าใครอยากได้ก็จองมานะครับหรือไปฟังต่อให้จบจะมีบอกว่าดูกับอาจารย์เกตเทวาค่าครูเท่าไหร่ดูแล้วได้บ้างต้องทำยังไงแล้วก็ยังมีภาพรูปดวงเราเองอีกนะถ้ามีดวงตัวเองเป็นวอลเปเปอร์มือถือดียังไงฟังตามนี้ได้เลยครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ แน่นอนครับใครฟังแล้วชอบแล้วใช่ถูกใจแม่นตรงนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe นะโดยเฉพาะกระดิ่งครับกระดิ่งนี่คือจะ ต้องกดด้วยนะครับเพราะจะส่งคำทำนายไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนลงมือทำก่อนจะได้รวยก่อนครับถ้ามีปัญหาอาจารย์เกตเทวาบอกทางแก้จะได้รอดก่อนครับแล้วก็กดไลค์กันเยอะๆได้เลยแล้วก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะครับอาจารย์เกตเทวาอ่านทุกข้อความครับแสดงความเห็นมาได้เลยแล้วก็กดแชร์นะครับโดยเฉพาะข้างปุ่มกดแชร์ครับมีปุ่ม Super Thanks ครับ ขอบคุณมาในระบบก็ได้นะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันก็ยินดีนะครับหรือจะขอบคุณนอกระบบหรือขอบคุณตรงๆกับอาจารย์เกตเทวาได้เลยนะครับก็ โอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีตามนี้เลยนะครับเลขที่บัญชี เก้า แปด สอง สี่ แปด สอง สาม หนึ่ง ห้า แปด นะครับก็จะขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่โอนมานะครับตรงนี้และแน่นอนครับ
ท่านใดนะครับที่สนใจอยากดูดวงชะตาส่วนตัวของเรานะครับ อาจารย์เกตเทวายินดีครับและที่ทายไปนะครับอาจารย์ทายจากวงกลมดาวนอกก็คือดาวจรนั่นเองนะครับถ้าจะให้แม่นยำลึกๆละเอียดละเอียดวางแผนชีวิตได้ครบสามร้อยหกสิบองศานี่ต้องดูดาวตอนเกิดด้วยนะครับก็คือต้องมีวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับอ่าก็จะได้ภาพกรอบสีน้ำเงินนี้นะเป็นรูปดวงเราเองนะครับอาจารย์ก็จะดูดาวเกิดสิบดาวจรสิบอีกสิบสองเรือนภพนะครับและช่องขวามือก็เป็นทักษามีเดชสีมูลละอีกแปดช่องครับแล้วก็เลิกเกิดครับทริโถมัทโนภูมิปาโลราชาเลิกอีกเก้าเลิกครับรวมแล้วมีความเป็นไปได้นะครับในชีวิตคนคนหนึ่งมากกว่า แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย แบบครับหรือจะเรียกว่าหลักแสนแล้วก็ได้ครับแต่ค่าครูอาจารย์เกตเทวาถูกมากครับอยู่ที่หลักร้อยครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจอย่าช้าครับแอดไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับแล้วก็ทำการจองมาได้เลยครับอาจารย์เกตเทวาดูดวง full time ครับเพราะฉะนั้นรับประกันได้ดูภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ไม่ต้องกลัวโดนหลอกโดนโกงนะครับ จองมาได้ดูอย่างแน่นอนจัดให้นะครับวางแผนชีวิตแบบละเอียดละเอียดกันได้เลยนะครับ และตรงนี้ครับมีรีวิวสั้นๆครับให้ทุกท่านได้แม่นใจเข้าไปอีกนะครับ เคสนี้ครับขอบคุณมากเลยนะครับดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาแล้วประทับใจมากอาจารย์ทักมาก่อนเลยตามที่ชีวิตอยู่เป็นปัจจุบันเห็นไหมจะทักมาก่อนเลยนะครับแบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับแถมยังให้คำแนะนำละเอียดละเอียดอีกเยอะเลยถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบๆครับแต่บอกแล้วครับผมไม่รีบผมละเอียดละเอียดครับเจาะลึกกันไปเลยประทับใจสุดๆเลยค่ะเห็นไหมขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะนะนี่คือท่านแรกนะครับ อ่าท่านที่สองครับ เนื่องจากอาจารย์เกตเทวาดูอ่ะ จะมีสีมงคลกับตัวเลขมงคลเลขพารวยครับ ท่านนี้ก็เลยบอกว่าสวัสดีค่ะอาจารย์เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกครับวันนี้แฟนโอนเงินก้อนใหญ่มาให้เลยค่ะเห็นไหมครับถ้าเราได้ใช้ตัวเลขดีๆที่ตรงกับดวงเราชีวิตเราครับรับประกันเลยครับสิ่งดีๆเงินทองจะเจริญรุ่งเรืองไหลมาเทมาได้ง่ายขึ้นนะครับหรือถ้าเกิดอุปสรรคติดขัดอะไรก็จะผ่านได้รวดเร็วมากขึ้นเจอก็ไม่เยอะนะครับแต่เรื่องดีๆจะมาหาเราได้ไวมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจองมาได้เลยนะครับ
แล้วก่อนจากกันไปครับ อาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับ มีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับ และมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับ ให้สีอะไรไปนะครับ ไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับ จะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวา ได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับ รู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับ เวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับ เขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับ แล้วอธิษฐานขอพรครับ ผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับ สุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับ จะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ และมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชค ได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับ บูชาเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพียงเท่านั้นครับ สนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับ ทักมาสั่งภาพดวงครับ แล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับ บอกชื่อนามสกุลจริง วันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับ แล้วก็โอนเงิน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับ อาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ
อ่าและตอนนี้ครับ จับตาการตลาดสายมูครับ เรียกว่ามาแรงมากนะครับ เรียกว่าสายมูอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้นะครับ อาจารย์เกตเทวาก็เลยรับดูดวงนอกสถานที่ หรือออกอีเวนต์สายมูไปพูดไปบรรยายเรื่องดวง เพื่อเรียกลูกค้าให้กับท่านได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านก็จะมามากขึ้น มามากขึ้นก็ท่านก็มียอดขายมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็เรียกว่าเราจะสำเร็จร่ำรวยไปด้วยกันนะครับ อย่างภาพตัวอย่างก็ออกอีเวนต์ Isuzu Mu X มานะครับ ก็ได้ไปบรรยายและดูดวงให้กับคนที่จองรถ โอ้โห เพราะนั้นจองกันเพียบเลยครับ ขายรถดีมากนะครับ เพราะนั้นถ้าท่านอยากได้แบบนี้อย่าช้าครับ แอดไลน์ at sign เกตเทวาหกห้า พิมพ์ว่าออกอีเวนต์สายมูมาได้เลยนะครับ สุดท้ายแล้วครับ อย่าลืมครับ รับชมวิดีโอถัดไปที่เหมาะสมกับคุณที่คัดสรรมาให้อย่างดีแล้วนะครับ ไปชมกันต่อได้เลยนะ และท่านใดอยากรู้ลัคนานะครับ ฝากวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์เกตเทวาจะมาตอบให้แล้วก็ไปฟังลัคนาของท่านก็จะได้แม่นยำมากนะครับ และอย่าลืมครับ กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ เพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้และรอดก่อนครับ แล้วพบกันครับ อาจารย์เกตเทวา